เรื่องมุมเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเส้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเส้น มีเส้นสองเส้น เส้นตรงสองเส้นมาตัดกันแบบนี้นะคะ นะฮะ อันนี้ก็เส้นตรง ใช่ไหมคะ เส้นหนึ่ง อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่ง เกิดมาตัดกันแบบนี้ ก็จะเกิดอะไรทันทีคะ เกิดมุม นะคะ อันนี้ก็มุมหนึ่ง อันนี้ก็มุมหนึ่ง ใช่ไหมคะ ซึ่ง สองมุมนี้ต้องเท่ากัน นะคะ มุมนี้ สองมุมนี้ต้องเท่ากัน นะคะ อันนี้ให้เป็นมุมหนึ่ง อันนี้ให้เป็นมุมสาม นะ มุมหนึ่ง ต้องเท่ากับมุมสาม นะคะ เพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามกัน นะคะ มุมตรงข้ามกันจะเท่ากัน นะคะ ส่วนมุมนี้กับมุมนี้ก็เป็นยังไงคะ เท่ากันเหมือนกันนะ อันนี้ให้เป็นมุมสอง อันนี้ให้เป็นมุมสี่ เราก็จะได้ว่ามุมสองเท่ากับ มุมสี่ นะ เพราะว่าเป็นมุมอะไรกันคะ เพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามกัน เห็นไหมคะ แล้วก็ยังเกิดคุณสมบัติ อีกอย่างหนึ่งด้วย เห็นไหม ว่ามุมสองกับมุมสาม นะคะรวมกันแล้วได้กี่องศา เห็นไหมคะ อ่ะ เราดูมุมสอง บวกกับมุมสาม รวมกันก็จะได้เส้นตรงใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เขาเรียกว่ามุมประชิด นะคะ มุมประชิดคือมุมที่ อยู่ติดกัน รวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันทีนี้ อะไรเป็นมุมประชิดบ้างสองกับสามไปแล้วใช่ไหมคะเอาสามกับสี่ใช่ไหม สาม บวกสี่ ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็นมุมประชิดเหมือนกัน อ่าแล้วสี่กับหนึ่งล่ะ สี่กับหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ บวกกันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าแล้วหนึ่งกับสองล่ะหนึ่งกับสองก็เหมือนกัน เพราะบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สรุปพวกนี้ นะอะไรที่ติดกันแล้วบวกกันแล้วเป็นเส้นตรง เขาเรียกว่าเป็นมุมประชิดหมดเลย โอเคนะคะ